สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 752 คลิปนี้ขอนำเสนอ นัดล้างตารอมา 2 ปี ขุนศึกแดนดอกคูน แสนสะท้าน พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิม หรือคลองสวนพลูรีสอร์ทเดิมนั่นแหละปะทะกับรุสลาน อตาเยฟ นักชกชาวรัสเซีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 หรือ 2020 ในรายการ THAI FIGHT ปลวกแดง 2020 ที่จังหวัดระยองกติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก 73 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาที เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dark Cast Podcast แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาแล้วครับ นี่ signature ของผม ผมชอบอย่างเงี้ย มารูดสร้อยรูดแหวนมีรักแฟนมวยสักหน่อย <laughs> ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยโทรศัพท์ขอโทษทีครับเสียงมันรบกวนเอาโยนไปอีกแล้วคุณคำปอยโยนไปโน่นแหละเอา ขึ้นมาแล้วแสนสะท้าน พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิม กรรมการผู้ชี้ขาดเอาอาจารย์ประจักษ์เงางามไม่ใช่อาจารย์เสมาทิพย์คีรีฝ่ายกราฟิกทำผิดครับขออภัย กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแด่เพียงผู้เดียว เป็นอย่างไรโอ้โห นี่หน่วยการเขาละ ก็เป็นนักชกชาวมุสลิมเนาะไม่ว่ากัน จะเป็นชนชาติไหนศาสนาใดเมื่อชกมวยไทยก็ไหว้ครูแบบไทยๆมาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยรุสลาน สตาเยฟนักชกชาวรัสเซียอายุ 31 ปี น้ำหนัก 73 กิโลกรัมสูง 180 เซนติเมตรอ้าวคราวที่แล้วทำไมสูง 179 เซนติเมตรตอนนี้สูงขึ้นอีก 1 เซนติเมตรหรือไง ชกมา 66 ครั้งชนะ 50 แพ้ 14 เสมอ 2ส่วนแสนสะท้าน พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมไฟแรกใช้สีเสื้อคลองสวนพลูรีสอร์ทอายุ 27 ปี น้ำหนัก 73 กิโลกรัมเท่ากันสูง 183 เซนติเมตรชกมา 175 ครั้ง ชนะ 140 แพ้ 30 เสมอ แสนสถานเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก นั่นแหละเขาละสมรักคำสิงเจ้าของเหรียญทองมวยโอลิมปิก อันนี้ก็คือแสนสถานเป็นคนขอนแก่นเช่นกัน ถ้าพรมยืนก็อ้าวด็อกเตอร์ นพพรวาทิน CEO ของไทยไฟนั่นเองเนี่ยใส่เสื้อขาวเนี่ย เป็นยังไงอ่ะ เรียบร้อยเข้าสู่มุมเดินสามขุม อาจารย์ประจักษ์เงางามเรียกนักมวยทั้งคู่มาสู่กลางเวทีตกลงกติกาโน่นนี่นั่นระวังกระจับไปเข้ามุม ประมาณนั้น แล้วยังไงพี่เลี้ยงบริกรรมคาถาไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิมวัสยูนาไรวัสยูนาผีกระปัดสูไตอารีดอยอร่อยดีอร่อยดี มาลองปองแปงงองแงงงองแงงมาลิงกิงกองสระนอกองแกงมานองมาเนงมับ คุณกำปอยคาถานี่ไม่ไปไหนเลยเนาะก็อยู่นี่แหละหรือไม่ก็อนันตปัจชเยปอติเทอะไรประมาณนั้น <laughs> อ่ะ ยกแรกแหกหมาน เป็นยังไงอาจารย์ประจักษ์สับมือช็อก กางเกงดำมุมดำแบล็ก ก็คือแสนสถาน PK แสนชัยมวยไทยยิม งานนี้ รุสรานอาตาเยฟแม่ขอล้างตารอมา2 ปีอ่ะท่านผู้ชม คราวที่แล้วไฟแรกนี่แพ้น็อกแค่ยก2ตอนนั้นเป็นยังไงโดนหมัดมั้ง ถ้าจำไม่ได้ก็จำได้ก็โดนหมัดนี่แหละโอ้โห งานนี้จะเป็นยังไง คราวที่แล้วโดนหมัดขวาคราวนี้จะโดนอะไรไหมมาขอแก้มือ เก็บความแค้น เพื่อที่จะล้างตามาตั้ง2 ปี ตั้งแต่ปี18หรือ ใช่ไหมล่ะ18 62 61ดิ เอา ไม่ใช่โอ้ย ตั้งแต่ปี61อันนี้ก็ปี63เป็นยังไงโอ้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นมวยโบราณนะมวยคาดเชือกของไทยเนี่ย เริ่มมาแต่ก่อนก็ใส่นวมมาเนาะปี 2013 มั้ง มาเริ่มใช้เป็นคาดเชือกนี่คริสตศักราช 2013 จากโน่นมาถึง ปีนี้ก็ 2025 แล้วเป็นยังไง มันมีดีอะไรมวยโบราณ เขาบอกว่าพูดถึงการ มวยโบราณของเราไม่ใช่ย่อย มีทั้งหมด4ภาค มีครบหมดของใครก็ของมัน มวยหมัดหนักนี่ต้องโคราช ฉลาดลพบุรี ท่าดีชัยยา ไวกว่าท่าเสา เอาสิ ท่านอยู่ภาคไหนก็ว่ากันไป พี่เหม็นอย่ามาเคลมกันแล้วกัน เพราะไม่มีมวยดีสี่ภาคเหมือนไทยเรา เป็นยังไง โอ้โหศอกงัด เอาสิ เอาสิ แหมมีการใช้ศอกอาวุธแม่ไม้มวยไทย แต่ก่อนใช้นวะอาวุธ แต่ปัจจุบันก็เหลือ 8เอง แต่ก่อนนวะนี่ก็แปลว่า9เนาะอาวุธทั้ง9อาทิตย์9ก็คือหัว ตัดออกไปเหลือแต่ของพม่าเอาหัวโขกได้อยู่ขยับพ่อหา โอ้ย หมัดเท้าเข่าศอก การใช้เท้านี่มีอยู่2แบบนี่ คือการเตะ อีกอย่างก็คืออะไรบอกมาสิศอกดู ขานี่ใช้2แบบ มีเตะกับมีถีบนั่นเอง แล้วเข่าล่ะคุณกระปอย เดี๋ยวมีแม่ไม้มวยไทยเข่าอยู่ด้วย ศิลปะการใช้หมัดก็มีอยู่4แบบ เอาสิ เอาสิ หมัดตรงหมัดตัดหมัดตวัดหมัดเสย เอาหมดยกแรกโอ้ยหลงมุม ใช่เหรอหรือยังไงทำไม คาใจอะไรเนี่ยอ๋อแสนสถานสกิดหลังเขาสกิดเข้ามุมครับ มาดูภาพ replay ซิมีไหมนี่ replay เข้าไปโอ้โหปักเข้าไปบ้องหูขี้หูเตระบำไปทีหนึ่ง ยังไงเข้าไป ยังปักเข้าไปปลายคางสุดหมัดโอ้นี่ศอก แหมการใช้ศอกก็มี6แบบศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับแหม ยังไงยังไงจะเอาศอกอะไรหรือศอกคู่ศอกสับศอกตีนำศอกท้องศอกป้าหมอแทกเหงือกศอกสัก พวงมาลัย แล้วก็ศอกฮิรันม้วนแผ่นดินโอ้ยยกที่สองยากระพริบตาคุณคำปอยไม่ให้พูดโอ้ยนั่น ยังไงอ้าวทางตาดูก็แล้วกันยกที่สอง ไปเร็วมาเร็วเคลมลงอ้าวเคลมเร็วหรือเปล่า คราวที่แล้วนี่จบลงที่ยกสองโอ้โหจระเข้ฟาดหาง ขี้เกียมฟาดหางแลกเตะอู้ยศอกขุดอีกแล้ว เป็นยังไงโอ้ยยังไงต่อ แม่ไม้มวยไทยไฟแรกนี่ตายเพราะหมัด ไฟที่สองมีไหมใครจะเสร็จใคร เอาสิพกความแค้นมา2 ปีเลยเหรอ โอ้ย <laughs> โดนเข่า ยาวๆเข้าไปนี่แหละมวยเข่าล่าสุดนั่นก็คือมวยหมัดซะแล้วล่ะแสนสถานแต่ก่อนเนี่ยเข่าโอ้ยศอกโอ้โห ดอกเดียวได้ผลดูนะครับท่านผู้ชมเลือดหยดติ๋งๆเลยนะเนี่ย โอ้ยอาจารย์ประจักษ์เงางามเอ้าผลักออกไปอาจารย์จิรศักดิ์บุภาชาติแพทย์ประจำสนามของไทยไฟท์ขึ้นมาดูเช็ดหัวงัดงัดทั้งงัดเอางัดโอ้โหหงายหลังนะน้อง <laughs> โอ้โหขอโทษขออภัยนี่น้ำใจนักกีฬานะครับ พี่ครับผมขอโทษเด้อศอก <laughs> มันว่าได้ใส่กระจับกระศอก โอ้โห เลือดครับพี่น้อง โอ้ก็คงอีกเหมือนเคยครับมาขอแก้มือก็คงไม่ได้ไม่สำเร็จฮะเกิดการอะไรขึ้นเหมือนโมโหอะไรเนี่ยโมโหใคร โมโหตัวเองเหรอโอ้โห อะไรเนี่ยเอาดูรีเพลย์ที่ปักเข้าไปนี่ โอ้โห ทีเดียวอันเดียวเลยนะเนี่ยโอ้ยศอกอะไรครับนี่ศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับนี่เขาเรียกศอกอะไร ช่วยเม้นหน่อยนะช่วยเม้นหน่อย ขอถามมีรักแฟนมวยนี่ศอกอะไรศอกอะไร ศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับเอาใครว่าศอกอะไรเขียนเข้ามา เรียบร้อยดอกเดียวเท่านั้นครับเนี่ยคราวที่นี่เลือดหยดติ๋งๆเลยครับท่านผู้ชมดูสิโอ้โหนู่นน่ะโอ้โหไหลโอ้ย เสียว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 เอาพิธีกรบนเวทีคุณเดียวคุณเป๊กเชิญครับ
พูดเลยว่าตากล้องเก็บภาพดีๆนะฮะเลือดหยดติ๋ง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 ขนาดนั้นนะภาพกันละเอียดมากเลยฮะ แต่ว่าเนี่ยฮะสังเวียนเลือดนะฮะของตัวจริงนี่คือไทยไฟท์ครับและเราจะประกาศผลผู้ชนะของเรานะ The winner is แสนสถานพีเคแสนชัยมวยไทยเย้
เรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ